จงเหลาข้าตกลงให้เจ้าทำธุรกิจของตัวเองแล้ว ทำไมเจ้าถึงอยากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เสื่อมโทรมแบบนี้ล่ะ ตอนนี้จะพูดถึงเรื่องนี้ไปเพื่ออะไร ครอบครัวจงรุ่งโรจน์มาก ข้าควรดูการแตกสลายด้วยน้ำมือของเจ้าทั้งสองคนไหม ช่างเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ท้ายที่สุดเจ้ายังคงปรารถนาผลกำไรและอาศัยโมเพื่อสนับสนุนเจ้า ฮะ เป็นความคิดของโม เขาขอให้ข้าลักพาตัวคุณหญิงลี่และแบล็กเมย์หัวหน้าครอบครัว แล้วเขาก็พูดว่า เขาพูดอะไรอีกงั้นเหรอ เขาต้องการให้หัวหน้าครอบครัวตกไปอยู่ในมือของเขาและกลายเป็นทาส เจ้าช่างกล้าพูดนะ ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆเลย ช้าก่อน ตอนนี้ไม่ใช่เวลา หากเจ้าต่อต้านลูกชายคนโตของตระกูลโม ข้าเกรงว่าตระกูลจงจะไม่สามารถทนต่อความคดเคี้ยวของตระกูลโมได้ ข้าจะทนไปกับมันทำไมฮะ ข้าเชื่ออยู่ในใจว่าไม่ช้าก็เร็วข้าจะสอนบทเรียนนั้นให้กับโม เจ้ากำลังคิดจะทำอะไรข้านะ เจ้าพลาดแล้ว เพียงสัญญาว่าจะทำให้เจ้ามีชีวิตอยู่ แต่เจ้าไม่สามารถรักษาสัญญาได้ในการฝึกฝนของเจ้าได้ ไม่ ข้าได้ตัดเส้นลมปราณของเจ้าทั้งหมดแล้ว เจ้าจะไม่ใช่ปรมาจารย์วิญญาณอีกต่อไป จงเหลา เจ้าจะอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้โดยไม่มีพลังวิญญาณของเจ้าอีกต่อไป จงเซียนเอ๋อ รอข้าก่อนเถอะ เซียนเอ๋อได้บอกไว้แล้วนี่ว่าจะปล่อยเขาไปไม่ใช่หรอ ทำไมเจ้าต้องฆ่าเขาด้วยล่ะ ทวีปแห่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้นั้นโหดร้ายเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ วันนี้เจ้าปล่อยเขาไป แต่ข้ากลัวว่าในอนาคตเขาจะไม่ปล่อยพวกเราไว้นะสิ เจ้านี่มันตรงประเด็นดีแฮะ และอีกอย่างครอบครัวโมกล้าดียังไงมาทุบตีผู้หญิงของข้า แม้ว่าพวกเขาจะมี10หัวและตัดพวกมันหมดก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการบรรเทาความโกรธของข้าได้ แม้แต่มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่สามารถปราบงูบนพื้นดินได้ ข้าแนะนำว่าอย่าไปยุ่งวุ่นวายดีกว่า อย่าลืมสิว่ารากเหง้าของตระกูลจงยังอยู่ในเมืองหลี่ เจ้าอยากเห็นน้องสาวคนที่สองของตระกูลจงแต่งงานกับครอบครัวโมงั้นหรือ ข้าไม่อยากเห็นอย่างแน่นอน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ข้าต้องทำให้เขาตายโดยไม่มีใครสังเกตเห็น โอ้ เจ้ากล้าดียังไง ส่งคนมาโจมตีข้าและปิดกั้นจักระวิญญาณของข้าเพื่อขโมยผู้หญิงของข้าไปฮะ เจ้ากำลังพูดเห่าหอนอะไรฮะ เป็นเกียรติของเจ้าแล้วที่ข้าชอบผู้หญิงคนเดียวกับเจ้าน่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เลว เพราะเธอรักเจ้ามาก ข้าจะเมตตาเธอ และข้าจะปล่อยเธอคืนให้กับเจ้า ออกเดินทางได้ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เจ้าเป็นคนขี้ขลาด ข้าจะจำความอัปยศอดสูของวันนี้ ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะต้องตายโดยไม่มีสถานที่ฝังศพ ผู้ชายตระกูลโมคนนี้มีอำนาจซะเหลือเกิน สร้างศัตรูไปได้ทุกที่เลย นี่คือโอกาสของเราแล้ว ถ้าอยากจะตำหนิตระกูลสู้ซะจริง เจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะ แอบซุ่มโจมตีงั้นเหรอ ข้าคือองค์ชายโม ลูกชายของตระกูลโมแห่งเมืองลี ข้าไม่รู้ว่าเจ้าโกรธอะไรข้า ทำไมไม่ออกมาพบข้าล่ะ ในอดีตไม่มีใครในเมืองหลีปล้นในตอนเย็น พวกเขามักจะปล้นในความมืดในเวลากลางคืน โดยซ่อนตัวตนของพวกเขา แสดงตัวตนของพวกเจ้าออกมา ลูกชายคนเล็กของตระกูลโมเป็นขุนนางที่ลืมสิ่งต่างๆจริงๆ เสี่ยวยู พวกเขางั้นเหรอ มาแก้แค้นข้าอย่างรวดเร็วจริงๆ ตระกูลโมและตระกูลสู้เป็น5ตระกูลเดียวกัน และตระกูลสู้จะไม่หันมาต่อต้านข้าเพื่อผู้หญิงใช่ไหม คำพูดเจ้านี่นะ ดีซะเหลือเกิน เจ้าหรือข้าดีล่ะ ข้าไม่อยากหั่นเขาเป็นชิ้นๆ ข้ามอบเขาให้กับเจ้า ฮะ ปรมาจารย์วิญญาณ5ดาวงั้นเหรอ พวกเจ้าเป็นใครกัน เป็นคนที่จะฆ่าเจ้าไง เจ้าจะวิ่งหนีไปไหนฮะ เข็มเงินเหล่านี้เป็นอาวุธวิญญาณบ่มเพาะเป็นเวลา 79 วัน เชี่ยวชาญในการทำลายพลังชีวิญญาณ แม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณการต่อสู้ระดับ 5 ดาว แต่เมื่อฟาดด้วยเข็มเงินแล้วก็ยากที่จะเคลื่อนไหวได้ระยะหนึ่ง แม้ว่าเขาจะไม่ตายด้วยพิษก็ตาม ฮะ เข็มพิษงั้นเหรอ ไอสารเลว แกไม่รู้ซ้ำว่าตัวเองอยู่ที่ไหน รอข้าก่อน ข้าจะไล่ตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเลย เฉิน เจ้าจะปล่อยให้เจ้านั่นมันหนีไปได้ อย่าทะเลาะกันเลย ซื้อธูปแห่งกาลเวลาให้ข้าหน่อย ธูปแห่งกาลเวลางั้นเหรอ พิษนี้รุนแรงมาก ข้าไม่รู้ว่าเหลือเฉินจะต่อกรกับเขาได้หรือไม่ ระดับ2ดาวกับ3ดาวต่างกันมาก ยังไงก็ต้องเสี่ยงที่จะสู้ ยังไงซะข้าต้องหาทางจับเขาไว้ จนกว่าหลิวเซิงจะหายจากพิษ แม้จะถูกพิษ แต่ด้วยการฝึกระดับ5ดาวของเจ้า ข้าไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ มันง่ายกว่าที่ข้าจะหลบหนีปรมาจารย์วิญญาณ2ดาวที่กำลังขวางทางข้าอยู่ ปรมาจารย์วิญญาณนักสู้ระดับ2ดาว ถ้าหากปล่อยข้าผ่านไปข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าข้าไม่ให้เจ้าผ่านจะเกิดอะไรขึ้นหรอ งั้นเจ้าก็ไปตายซะ การโจมตีรุนแรงซะจริง เจ้านี่มันช่างโง่เขลาซะจริง ข้าอยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณ3ดาว เกือบจะถึงอาณาจักร4ดาวแล้ว ข้าจะต่อสู้กับเจ้าได้อย่างไร ระหว่างระดับ2ดาวกับ3ดาวนั้นแตกต่างกันมากจริงๆ อะไรน่ะ ข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะมีจิตวิญญาณเช่นนี้ อย่างไรก็ตามต่อหน้าหอกขโมยวิญญาณของข้าไม่ส่งผลอะไรเลย เจ้าจะรู้ได้อย่างไร ข้ายังไม่ได้พยายามเลยนะ ไม่ ข้าไม่รู้ขีดจำกัดของพลังของเจ้า อย่าดูถูกเถาวัลย์ของข้านะ อะไรนะ่ะ เถาวัลย์ของข้าสลายไปแล้ว ฮะ เกือบไป ข้าจะส่งเจ้าไปลงนรก เสื้อเกราะทำลายเมฆของข้าให้ตายเถอะ อาวุธนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง เดี๋ยว ถ้าหากข้าถ่วงเวลาให้นานกว่านี้ขึ้นอีก หลิวเซิงจะสามารถรักษาพิษได้ หากเจ้ายังทนทำเช่นนี้ต่อไป เจ้าจะต้องตายนะ ใครกำลังพูดน่ะ ข้าคือเจ้าไง อะไรนะ่ะ เจ้ากำลังจะยอมแพ้ในการต่อสู้หรือไง ยืนซะนิ่งเลย ข้าคนนี้จะทำให้เจ้าหายเจ็บปวดเอง เจ้าน่ะ ให้ชีวิตของเจ้าที่เหลือให้กับข้าซะ ถ้าไม่ดีแล้ว มีเงาสิ้นดี หนีไปซะ ถ้าเขาตาย ข้าจะฝังทั้งตระกูลโมไว้กับเขา โอ้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะตื่นขึ้นแล้วนะ แล้วข้าจะปิดชีวิตของเจ้าอย่างรวดเร็ว ฮะ ร่างกายของเจ้าปลอดภัยจากพิษแล้วเหรอ เลิกพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงมันอีก เจ้าข้ามพรมแดนด้วยพลังของเจ้าเอง และฆ่าคนตระกูลโม แต่ทำไมเจ้าถึงดูเหมือนหมดแรงในเมื่อพลังวิญญาณเต็มเปี่ยมขนาดนี้ เอาล่ะ ก็อย่างว่าทุกคนต่างก็มีความลับของตัวเอง กลับบ้านกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ การโจมตีของข้าไม่โดนเจ้าเลย แล้วทำไมเจ้าดูเหมือนคนไม่มีวิญญาณเลยล่ะ สิ่งสีดำเหล่านี้คืออะไรกัน ข้ากำลังสูญเสียพลังวิญญาณของข้าไป รับหอกของข้าไปซะ หอกขโมยวิญญาณของข้าทำจากเหล็กชนิดพิเศษ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเศษเหล็กแล้ว ชิน้อย เจ้าเป็นเพียงนักสู้วิญญาณระดับ2ดาว ข้าจะแพ้ได้ยังไงกัน ย่อ ข้าปลุกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของสัตว์ร้าย ความโกรธของพลังข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆเลย เกิดอะไรขึ้น จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้ากำลังถูกกลืนกินหรอ ไม่ ไม่ เจ้าอย่ามาทางนี้ ไอ้เจ้าปีศาจ อ้าว นี่ข้าทำสิ่งนี้ไปจริงๆเหรอ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สองของข้าจะสามารถกลืนกินจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของอีกฝ่ายได้จริงๆ ความลับนี้ต้องไม่ให้คนอื่นรู้เด็ดขาด ฮะ เอ๊ะ นี่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม เช้านี้ข้าได้พบคนตระกูลโมเสียชีวิตบนถนนและมีข่าวลือว่าคนตระกูลสู้ได้ทำการสังหาร มันไม่ดีหรือไงที่ผู้ชายคนนั้นได้ตายไปแล้ว พวกเจ้าได้ทำการลอบสังหารเขาหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ข้า ชายหนุ่มตระกูลโมผู้นั้นถูกหลัวเฉินฆ่าตายต่างหากล่ะ หลิวเซิง เจ้าคิดว่ามันมีความหมายไหมที่จะตำหนิหลัวเฉินน่ะ ถ้าเจ้าบอกว่าเป็นเจ้า ข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้อยู่บ้างนะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว นายน้อยตระกูลโมอยู่ห่างจากอาณาจักรปรมาจารย์วิญญาณต่อสู้ระดับ4ดาวเพียงครึ่งทางเท่านั้น ข้ามีเพียง2ดาวเท่านั้นเอง ข้าจะเป็นคู่ต่อสู้กับเขาได้อย่างไรกัน เจ้ารู้ได้อย่างไรกันว่านายน้อยแห่งการฝึกฝนคู่นั้นคือคนตระกูลโม และอีกอย่างหลังจากการพิจารณาคดีของผู้เฒ่าจงเมื่อวานนี้เจ้าทั้งสองก็หายตัวไปอย่างลึกลับเลยนะ ไม่ไม่ไม่จะโดนจับผิดแล้ว ที่พวกข้าหายไปเมื่อวานพวกข้าออกไปดื่มกันน่ะ ใช่ใช่ใช่เมื่อวานหลิวเซิงพาข้าไปดื่มที่ร้านอาหารน้ำหอมขี้เมาน่ะและข้าก็ได้ยินคนพูดถึงนายน้อยแห่งตระกูลโมด้วยโธ่นี่เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย ร้านอาหารน้ำหอมขี้เมาเป็นร้านเหล้าที่มีชื่อเสียง เจ้ากล้าพาหลัวเฉินไปดื่มเหล้าได้อย่างไรกัน โอ้ยซีอานเอ๋อฟังข้าก่อนไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดแบบนั้น หลัวเฉิน หากมีอะไรผิดพลาดจริงๆ เจ้าสามารถตำหนิมันทั้งหมดเป็นหลิวเซิงคนนี้ได้เลยนะ ฮึมทำไมกันทำไมกัน ไม่มีใครเชื่อข้าเลย นายน้อยโมผู้นั้นหยิ่งผยองและครอบงำและสร้างศัตรูไปทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นจึงคาดว่าข้าจะถูกศัตรูฆ่าตายก่อนนะสิ แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วใช่ไหม ทำไมข้ากับหลิวเซิงไม่ออกไปข้างนอกและดูว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะ หัวหน้าตระกูลโม โม่เทียนหลง ซิ่วคง ถ้าเจ้าไม่ส่งมอบฆาตกรซิ่วยูมา วันนี้ข้าสามารถเก็บโลงศพที่สวยงามนี้ไว้ให้กับเจ้าทั้งตระกูลสู้เอาไว้ได้นะ เรื่องยังไม่ได้รับการสอบสวน แต่เจ้ายังปิดกั้นประตูบ้านของข้าอีก และคนของข้าเพื่อเรียกร้องให้ครอบครัวของข้าไม่ได้เข้าไปในบ้านใช่ไหม หัวหน้าตระกูลสู้ สู้คุณนายน้อยโมปะทะกับซิลยู คืนนั้นแล้วก็ถูกฆ่าตาย ใครจะเป็นฆาตกรได้นอกจากซิลยู ดูเหมือนว่าหัวหน้าตระกูลโมปิดทางเข้าบ้านของตระกูลสู้พร้อมกับคนในครอบครัวเขาเลยนะเพื่อเรียกร้องคำอธิบายสินะอย่างเนี้ยครอบครัวโมสงสัยว่าตระกูลสู้หรือสู้ยูเป็นคนทำดังนั้นพวกเขาจึงมาที่บ้านตระกูลสู้เพื่อแก้แค้นสินะ เจ้าช่างมีแผนลับบางอย่างจริงๆเลยนะ ไม่หรอกเราทั้งคู่ต่างมีเหมือนกัน ข้ารู้สึกว่าการตายของนายน้อยโมต้องเกี่ยวข้องกับพวกเขาสองคนแน่ๆ เจ้าเมืองมาแล้ว เจ้าเมืองงั้นเหรอ อาจารย์จงมานานมากแล้วนะ ท่านพี่ เมื่อทุกครอบครัวรวมตัวกันเพื่อปราบตระกูลจง เจ้าเมืองไม่สนใจเลย แต่ทำไมวันนี้เขาถึงมาที่นี่กระทันหันล่ะ ช่างดีเลย ข้ามาที่นี่เพื่อเมืองของกษัตริย์ได้จัดการแข่งขัน เมืองกษัตริย์จัดการแข่งขันงั้นเหรอ ทุก3 ปีจะมีการแข่งขันครั้งใหญ่ เมืองของข้าอยู่ในจุดต่ำสุดมาเกือบ30 ปีแล้ว และตอนนี้การแข่งขันครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง เป็นไปได้ไหมที่แม้จะมีความแข็งแกร่งของ5ตระกูลใหญ่ในเมืองลีแต่สถานการณ์ที่กลับกันที่ด้านล่างของเมืองก็ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ การแข่งขันเมืองกษัตริย์เป็นการแข่งขันระหว่างคนรุ่นใหม่5ตระกูลใหญ่เป็นเพียงตระกูลเกิดใหม่ยังไม่เพียงพอแม้ระดับสูงจะได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญคนรุ่นใหม่แต่ก็มีสัญญาณของความไม่ต่อเนื่องตลอดรุ่นยาวของเมืองลีผู้ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือตระกูลจง เจ้าเมืองหมายถึง ข้าจะทิ้งการคัดเลือก10แห่งสำหรับเมืองกษัตริย์ในปีนี้ในการแข่งขันให้กับตระกูลจง ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ภารกิจของข้าเสียเปล่า ครอบครัวตระกูลจงต้องรับผิดชอบงั้นเหรอ?